ในวันนี้ครับเช่นเคยครับเราไปติดตามรู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่นะครับกับตอนเบกกิ้งโซดานะครับช่วยให้สายตากลับมามองเห็นชัดใน 5 วัน วันนี้นะครับเราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าว NBT พิษณุโลกต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่
รู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่
เลยต้องซูมขนาดนี้เลยโอ้
หรี่ตาขนาดนี้ เอาแว่นไหมไปตัดแว่นหน่อยไหม
โอ้ ยไม่ค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวกลับบ้านไปเอาเบกกิ้งโซดามาป้ายตาดีกว่า
เบกกิ้งโซดาเอามาทำอะไรนะ
ใช่ ป้ายตาใช่ก็จะได้กลับมามองเห็นได้สว่างแบบปกติ
ป้ายตา ไปเอามาจากไหนนี่อันตรายเดี๋ยวจะตาบอดเอาหรอก
โอ้เอ้าพี่ไม่รู้ของดีจะแล้วพี่ก๊อตนี่เลยเขาบอกว่าเบกกิ้งโซดาล้างตาเนี่ยแหละ
ทำไม
จะทำให้สายตากลับมามองเห็นชัดได้ใน5 วันเลยนะคะเนี่ยน่าสนมาก
แล้วดู ดูภาพดูเสียงดิเสียง
อ้าว
AI ภาพก็ AI มันมีอะไรน่าเชื่อถือบ้างเนี่ยคลิปเนี้ย
หรอ
จากประเด็นดังกล่าวสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าคลิปตามภาพข่าวนั้นเป็นคลิป AI ที่ถูกผู้ไม่หวังดีนำภาพและเสียงของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขไปแอบอ้างในการให้คำแนะนำและโฆษณาในประเด็นสุขภาพดังกล่าวซึ่งอาจทำให้มีประชาชนหลงเชื่อทำตามด้วยความหวังว่าจะหายจากโรคจนสูญเสียโอกาสในการรักษาได้แบบนี้อันตรายมากเลยนะมันส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงเลยแล้วก็ห้ามทำตามเด็ดขาดและก็ห้ามแชร์ห้ามส่งต่อคนอื่นให้ทำตามเด็ดขาดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาติดตามข่าวสารดีๆนะครับในช่วง
น่ากลัว ค่ะ รู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่
รู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่